สโลแกนของเขาก็คือย่างใส่ก็ได้ ใส่แบบยามเลย บ่มักกิน
อืม
มา ย่างมาฮอด ถ้ำผากระดานเลขละ หมู่เดินทางเขาก็หลายๆ เจอแต่คน คนหลายคนเฮ็ด นี่
ลงไป
เดี๋ยวสิพาไปเที่ยว ยังวะมีข้าวๆหมดปลาลงไป นี่อันนี้กินได้บ่เนี่ย นี่เอาได้บ่
ได้
เอาบ่เนี่ย เพิ่งมาเขาก็สิเอาบ่ได้ตัวนี้ เฮ็ด เฮ็ดไข่มัน มันอันนั้นเบิดอะมัน บานเบิด ที่ใด นี่ มาละ
ถ่ายวิวไหม
ถ่ายวิว
ค่อยถ่ายตอนกลับก่อน
อะ
ตอนกลับก่อนไม่นี่
จะทำอะไรไม่ทำเถอะ
ไม่ตอนกลับก่อนจะถ่ายรูป
นี่ มามา มาหาเห็ดนะคะก็มาแวะเที่ยวพร้อม จะได้บ่เสียเที่ยว
ครั้งแรก
อะไรบ้างเลย อันอันนี้นี่ แวบแวบ
อะไรเนี่ย
แวบแวบแวบเด็กน้อยตัวนี้ มันไม่ให้เอาอ่ะ คนก็บ่เอา เอาก็บ่เอา
พอแล้ว
ให้มัน แชร์อยู่นี่ต่อไป นี่ มันยังทำบ่
อ่านี่นะ
พาไปเบิ่งเด้อ ก็เคยมาที่กัน
ป้าย
อืมเป็นยัง
เอาไปแล้ว เดี๋ยวมากินขี้เกียจครับ
ครับมันจะต้องมีขี้เกียจเป็นธรรมดา
อย่างนี้นี่ นี่
ว้าหาลงไปได้ด้วย สุดยอดเลย ช่วงบนนี้มีคนมาเที่ยวบนนี้ งานอะไรก็ได้อยากให้ผัก เห็ดความ สโลแกนของเราก็คือย่างใส่ก็ได้ อย่าให้ทางเฮ็ด แล้วไม่ห้าวก็อย่าคิดอันนึงนี่นะ เอาไว้แค่เฮ็ด ถ้ำผากระดานเลข อุ้ย มีค้างคาวพร้อมหมด บอกให้ใส่แบบยาน
เปิดขึ้นไป
ฮะ
ไม่ต้องกลัว
เขายาน
ไม่ไม่ได้ลึกเปิดเข้าไปมันสุดแค่นั้น
เลยมีเล็กอยู่เบื้องใด
เห็นกระดอนอ่ะเนี่ยเขาอยู่เนี่ย
มีคนมาเห็นยังกินอยู่
มันหลบฝนก็ได้
อืมเนี่ย สามารถลูกคนเรา มาเลยผู้ใดที่ห้าห้วย
มี
ห้าเหล็ก โบมากิน ปัดกันเลย โบมากินข้างเขา
มันมานอนนี่
ซึ่งโบมาข้ามหน่อยโบมาเข้าทำ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะก็เห่าเลย ไม่เฮ็ดจังหวะเฮ็ดเบียร์บ่เนี่ย
ไม่ใช่เห็ดหน้าไข่
เฮ็ดนะใคร มันคือคือตัวนี้อ่ะ
แต่หน้าผา มาละ
เฮ้ยน้ำมันบานบ่เลยดอกก็ยังบ่ไง ที่ใด
อืมเลยเอียงถ้าบานเอาเบิด
อันจะแมงกินไปครึ่งนึงแล้ว
ไม่เป็นในห้องเลย
เลยให้มันแพร่พันธุ์กลับไป ไป สิพาขึ้นไป
ชุด
อื่นต่อ
ตัดตอนฟึบ
นี่ ตอนนี้จินหาอยู่เบื้องจุดชมวิว จุดชมวิวของ
น้ำตกชาติการ
อำเภอชาติการ
น้ำตก
น้ำตกชาติการกันอยู่แถวแถว แถวแถวนี้มอมอกันนี่เลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม เบิ่งจากรูปกาน่าจะฮู้เขียวชอุ่มงามคือจังแม่นภาพวาดนั่นบ่ ภูเขาอันนั้น วัดเข้าก็ได้มา ยังบ่เคยไป เดี๋ยวสิพาไป จักมือเดี๋ยวห้ามือว่างก่อน งามค่ะ ตอนนี้กำลัง มันฮอตหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะมันก็เลย เขียวชอุ่มไปเลย เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนพร้อม มันเป็นสวนยางเพิ่นสวนปาล์ม สวนปาล์มสวนยางพารา เนี่ยแถวๆเนี่ย โอ้งามค่ะ อากาศดีวิวดี ภูเขาก็สวยงามปานรูปวาดเลย อยากให้มาเห็นนะคะอยากให้มาเที่ยวกัน อากาศดีพร้อม เงียบซิเงียบแบบ <laughs> เงียบสงัด เป็นอะไรไม่มีคนมาหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่นไปห้าเฮ็ดเพิ่นก็ยาวไปทางนั้นละ เรายังมาแวะเที่ยวกันอยู่ งามค่ะ เวลาแบบว่างๆบ่รู้จะไปไสหาเอาหยังมากินก็ได้ ให้มาเฮ็ดกินอยู่เฮิงเฮ็ดวิวงามดีเงียบพร้อม อากาศดีปลอดมลพิษ มานั่งเบิ่งถนนหนทาง มานั่งเบิ่งไร่เบิ่งนา เห็นบ้านคนเห็นเบิดเลย หมู่บ้านคนน่ะเห็นเบิดเลยอันนั้น ปากลอง นั้นน่าจะเป็นบ้านน้ำผึ้ง น้ำวังชาติตระการ เห็นเบิดเลย วิวดีค่ะ อากาศดี อารมณ์ดี ตอนนี้ก็เจ็ดโมงละ
จุมาเที่ยว
ค่ะ มื้อนี้
ถ้ำผากระดานเลข
มื้อนี้ก็คลิปพาเที่ยวชมถ้ำผากระดานเลกาสิ้นสุดลงแล้วค่ะ พามาเที่ยวเบิ่งวิวครับ เห็นบ่วิวข้างล่างจิงาม สไดก็คลิปหน้าเจสิพาไปเที่ยวทางใดก็ฝากติดตามและรับชมด้วยค่ะสะใภ้ไทเลยค่ะ สวัสดีค่ะ